สวัสดีนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ คาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเส้นตรงส่วนของเส้นตรงรังสี ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องชนิดของมุมโดยปกติแล้วเนี่ยนักเรียนจะเรียนแค่มุมเดียวคือมุมฉาก นะคะคือมุมฉาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมุมเนี่ยมันมีมากกว่ามุมฉากนะมันมีมุมฉากมีมุม แหลม มุมป้าน มุมตรง แล้วก็มุมกลับ นะคะ มุมกลับ ชนิดของมุมจะมีอยู่ทั้งหมด5ชนิด แต่ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเราจะเรียนตัวนี้ เราจะเรียนมุมฉากทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมุมเนี่ย เราสามารถรู้ได้ว่ามุมเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่มันมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการวัดมุมก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้เขาเรียกว่าไม้ครึ่งวงกลม ไม้ครึ่งวงกลมแต่ป.4 นะคะเราจะเรียนแค่มุมฉากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องมีนะคะไม่ต้องมีก็ได้เราสามารถใช้ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย วัดมุมฉากได้มุมฉากนะคะจะมีขนาด90องศานะคะมุมฉากจะมีขนาด90องศาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะล่ะว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือ90องศานะคะเราจะรู้ได้ก็คือให้นักเรียน หากระดาษ A4 มา1แผ่นค่ะ หากระดาษ A4 มา1แผ่นปุ๊บนี่นะ ให้มันมีมุมตรงนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เห็นไหมมันตั้งฉากค่ะซึ่งสัญลักษณ์เราจะใช้สัญโอ้ยมีมองไม่เห็น เราจะใช้สัญลักษณ์เดี๋ยวเปลี่ยนด้านดีกว่า นี่นะคะมุมตรงนี้นะคะเราเรียกว่ามุมฉากค่ะเนี่ยมุมฉากเป็นแบบนี้คือมันไม่เบี้ยวนะมันตั้งฉากพอดีนะคะมันตั้งฉากพอดีเห็นไหมสัญลักษณ์ก็คือแบบนี้นะคะเราไปเจอสัญลักษณ์แบบนี้ที่ไหนให้เข้าใจได้เลยว่ามุมตรงเนี้ยมันคือมุมฉากนะโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์การวัดเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์การวัดเลยมาดูตัวอย่างค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะ มาดูตัวอย่างนะคะ สมมุตินะ อันนี้ครูใช้ แป๊บนึงนะคะ ปึ๊บอันนี้ค่ะ นี่เจอไหมคะ เห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูขยับกล้องอันนี้ค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นตรงที่เราเจอส่วนของเส้นตรงที่เราเจอมันเป็นมุมฉากนะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาตัวเมื่อกี้กระดาษ A4 นะคะกระดาษ A4 มาเห็นไหมถ้ามันเป็นมุมฉากเนี่ยมันจะเข้าล็อกนี้พอดีเลยนะคะนักเรียนก็ทาบไปว่ามันทับกันสนิทพอดีไหม ดูนะคะเนี่ยพอดีเลยแสดงว่าเส้นตรงที่ครูสร้างมาเนี่ยมันคือมุมฉากมีขนาด90องศา มีขนาด90องศา ปึ๊บแบบนี้นะคะก็คือเขียนโค้งๆแล้วก็ใส่90องศาสัญลักษณ์กลมๆนี้เราเรียกว่าองศาเนาะ ถ้าเป็นสิ่งของล่ะสิ่งของอย่างอื่นเราจะรู้ได้ยังไง นะคะว่าเป็นมุมฉากเช่นขอบทีวีนะคะสมมุติว่ามีสมมุตินะทีวีหนึ่งเครื่อง มองให้เป็นทีวีเนาะ ทีวีหนึ่งเครื่องค่ะ เราจะอยากรู้ว่ามัน เป็นมุมฉากไหมนักเรียนก็เอากระดาษของนักเรียนเนี่ยไปทาบค่ะตรงมุมโอ้ย เอากระดาษของนักเรียนนะคะเมื่อกี้โทรศัพท์คุณครูหล่น เอากระดาษของนักเรียนเนี่ยไปทาบตรงมุมทีวีมุมใดมุมหนึ่งนะคะทาบไปเลยถ้ามันขอบทีวีมันเป็นตามแนวกระดาษก็แสดงว่ามุมทีวีนั้นเป็นมุมฉากก็คือระบุได้เลยนะคะวันนี้ง่ายๆนะคะเกี่ยวกับมุมฉากเดี๋ยวคุณครูให้ใบงานไปนะคะให้นักเรียนทำส่งมาโดยใช้เครื่องมือการวัดก็คือมุมกระดาษ A4 จะต้องเป็นมุมกระดาษ A4 ที่มันเรียบนะไม่ผ่านการตัดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ